สวัสดีเพื่อนๆชาว Destiny Doll ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาพบกันในคลิปความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ โดยจะเป็นคำทำนายช่วงเดือนมิถุนายน 2565 นะ ซึ่งก็จะเป็นคำทำนายความรักความสัมพันธ์แบบภาพรวม หรือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์กันแล้ว จากนั้นก็จะเป็นเรื่องราวของคนโสดสนิท และก็คนที่มีคนรักคู่ครองแต่งงานกันแล้วไปตามลำดับนะ โอเค แล้วตอนนี้ผมก็เลือกไพ่ไปครบแล้วนะครับ เรามาเริ่มดูกันเลยนะ หน้าไพ่ความรักคนเกิดวันอาทิตย์ในเดือนมิถุนายนเนี้ย ตัวคุณจะมีพลังงานของความยุ่งวุ่นวาย มีอะไรหลายอย่างให้ต้องจัดการทำในชีวิตค่อนข้างมากอยู่นะครับ จนเหมือนเป็นคนหมกมุ่นเก็บตัว ไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักของคุณสักเท่าไหร่อ่ะ แต่ยังโชคดีตรงที่ว่าคู่ของคุณเนี่ย เขาก็ยังมีความเข้าใจในสถานการณ์ความเป็นไปของตัวคุณได้อยู่นะ เขาก็เลยยังไม่รู้สึกแย่ และมีปัญหากับความสัมพันธ์ที่มีกับตัวคุณสักเท่าไหร่นะครับ โดยในช่วงนี้พวกคุณจะได้มีการหวนคืน กลับไปพบเจอสังคมคนเก่าๆของตัวเองกันอยู่นะ เพื่อเป็นการทดแทนเรื่องราวความรักที่ห่างหายกันไปในตอนนี้นะครับ หรือไม่ก็คุณอาจจะเริ่มแบ่งเวลาให้ได้มาพบเจอกับคนรักของคุณมากขึ้นอยู่ก็ได้นะ มันจะได้เป็นการรื้อฟื้น ให้ความสัมพันธ์ที่ดูเงียบๆในตอนนี้มันได้กลับมาหวานชื่นกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ เนี่ยไพ่สรุปก็มาบอกว่าพวกคุณอาจจะพบกับสิ่งที่น่าเบื่อหน่าย รู้สึกไม่ได้ดังใจในเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นจึงต้องมีความตื่นตัวจริงจังในการให้ความใส่ใจกับคนรักมากขึ้นนะเพื่อเป็นการป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นมาระหว่างกันได้นะ แล้วก็จะได้เป็นการรักษาความรักความสัมพันธ์ที่มีกันเอาไว้ได้ต่อไปนะครับ นี่ก็คือแนวโน้มภาพรวมนะ ทีนี้มาดูกันนะครับว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่งคนรักของคุณเนี่ยเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะครับ หน้าไพ่ความคิดของเขาเนี่ยดูเหมือนว่าเขาเองก็อยากจะเชื่อใจคุณอยู่นะ เพราะเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยดูมีความน่าเชื่อถือแล้วก็มีเหตุผลของตัวเองอยู่จริงๆไง ก็เลยสามารถทำความเข้าใจยอมรับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นจากตัวคุณได้อยู่นะครับ แต่ไพ่3ใบที่เหลือเนี่ย7ดาบ The Moon Queen ดาบอะบ่งบอกว่าลึกๆแล้วอะเขาก็ยังมีความกังวลระแวงสงสัย กลัวว่าคุณเนี่ยจะปิดบังเรื่องราวบางอย่างกับเขามากเกินไป หรือไปทำสิ่งที่ไม่ดีลับหลังเขาอยู่ก็ได้นะครับ ทีนี้มาดู Oracle กันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็เป็นการแนะนำคนวันอาทิตย์นะครับว่าหากคุณมั่นใจในตัวเองอะว่าคุณก็ทำสิ่งที่ดีและเหมาะสมถูกต้องอยู่แล้วเนี่ยคุณก็ไม่ต้องไปกังวลและทำท่าทีที่ดูผิดปกติออกไปนะครับเพราะจากที่มันไม่ควรจะมีปัญหาอะไรกันเนี่ยมันจะกลายเป็นการเพิ่มความระแวงสงสัยกับท่าทีลุกลี้ลุกลนของคุณไปซะเปล่าๆนะครับทีนี้มาดูหน้าไพ่ให้กับคนโสดสนิทกันบ้างนะ หน้าไพ่ความรักคนโสดในเดือนนี้คุณอาจจะเริ่มมีการเดินหน้ามอบความรักให้กับใครบางคนหรือว่ามีใครบางคนเดินหน้าขายขนมจีบคุณอยู่ก็ได้นะโดยมันจะเป็นช่วงของการเฝ้าดูรอคอยประเมินผลในตัวกันและกันอยู่นะครับว่าจะตัดสินใจเดินหน้าความรักกันต่อไปยังไงดีอ่ะซึ่งไพ่จัดเมนต์ก็บอกว่าคำตอบที่พวกคุณรอกันอยู่เนี่ยมันก็กำลังจะมาถึงกันแล้วนะครับหรือไม่ก็คนที่คุณกำลังชอบเขาอยู่อ่ะเขาอาจจะมีคนรักคู่ครองของเขาอยู่แล้วก็ได้นะและคุณก็กำลังเฝ้ารอในการแยกทางจบกันไปของตัวเขาอยู่นะครับทีนี้มาดูกันนะครับว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่งคนในใจของคุณคนนี้เขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะครับ จากหน้าไพ่ความคิดของเขาเนี่ยดูเขาก็มีความสุขกับชีวิตของเขาดีอยู่นะเหมือนกับไม่ได้เร่งรีบในการเดินหน้าพัฒนาความรักกับคุณสักเท่าไหร่อ่ะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ชอบคุณนะครับเพียงแต่เขาอยากให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเดินหน้าไปได้แบบเรื่อยๆชิลๆสบายๆไม่ต้องมาอึดอัดหรือว่าถูกกดดันกันมากเกินไปนะครับ หรือไม่ก็ทั้งหมดเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่เขามองคุณอยู่ก็ได้นะกับความเรื่อยๆสบายใจแบบนี้เนี่ย ทีนี้มาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้เป็นการบอกว่าพวกคุณนะอาจจะมีความแตกต่างกันระหว่างวัยในเรื่องวัยวุฒิต่างๆกันอยู่นะดังนั้นมันจึงต้องใช้เวลาในการศึกษาดูใจและปรับตัวเข้าหากันนะครับหรือไม่ก็อย่างที่บอกนะเขาอาจจะเป็นคนที่มีลูกติดของเขาอยู่แล้วก็ได้อะก็เลยต้องมีการจัดการเคลียร์กับสิ่งต่างๆตรงนั้นไปก่อนนะครับ ทีนี้มาดูไพ่ให้กับคนที่มีคนรักคู่ครองแต่งงานกันแล้วบ้างนะ หน้าไพ่ความรักคนวันอาทิตย์ที่มีคนรักคู่ครองแล้วเนี่ยในช่วงนี้คุณอาจจะมีปัญหาขัดแย้งกับคนรักของคุณอยู่นะซึ่งเกิดจากเรื่องหน้าที่การงานและความรับผิดชอบต่างๆที่มันรัดตัวกันมากเกินไปอ่ะหรือไม่ก็พวกคุณเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรกันขึ้นมานะครับแต่จะไม่ค่อยมีเวลาอยู่ด้วยกันสักเท่าไหร่ไงแล้วก็ต้องมารอคอยจังหวะเวลาที่เหมาะสมในการที่จะได้กลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้มาดูกันนะครับว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่งคนรักคู่ครองของคุณเนี่ยเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะครับ จากหน้าไพ่ความคิดของเขาเนี่ยดูเขาจะมีความคิดมากกังวลรู้สึกมีปัญหาในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามากเลยนะครับเนี่ยเขาอยากให้คุณน่ะควรจะมีการเสียสละแบ่งเวลาในการมาดูแลเอาใจใส่ระหว่างกันให้มากขึ้นอยู่นะครับเพื่อที่ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ยมันจะสามารถเดินหน้ากันต่อไปได้อยู่นะครับ ทีนี้มาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็เป็นการแนะนำนะครับว่าคนที่กำลังยุ่งกับชีวิตของตัวเองอยู่ในตอนนี้คุณควรจะแบ่งปันเรื่องราวของตัวเองแล้วก็สิ่งที่กำลังทำอยู่ให้ตัวคนรักได้รับรู้เรื่องราวต่างๆเอาไว้บ้างก็ดีนะครับเนี่ยพอมีการอัปเดตเรื่องราวข่าวสารให้ได้รับรู้เรื่องราวความเป็นไประหว่างกันน่ะมันก็จะช่วยลดเรื่องความคิดมากกังวลและเป็นการป้องกันปัญหาระหว่างกันขึ้นมาได้นะครับ โอเคก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีทางด้านความรักของคนเกิดวันอาทิตย์นะพบเจอสิ่งที่ดีในความรักอย่างที่คุณต้องการหาทางออกจากปัญหาต่างๆที่ลงตัวได้แล้วก็มีความสุขกับคนรักของคุณตลอดเดือนมิถุนายนนี้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ